สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาสังเกตนะครับในส่วนของ floor price นะครับก่อนรับชมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของการที่เข้ามาดูตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของเอ่อการแชร์มุมมองแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองในลักษณะประมาณนี้นะครับผมเปิดเข้ามาดูในส่วนของ OpenSea OpenSea เนี่ยนะครับจะเห็นว่านะครับเห็นไหมฮะเขาให้ความสำคัญกับอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับคือหนึ่งก็คืออันดับแน่นอนนะครับอันดับของการซื้อขายนะครับว่ามี volume เท่าไหร่เห็นไหมครับอันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Ethereum แล้วก็บวกเห็นไหมครับบวก หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็อันดับนี่นะฮะก็จะมีรูปของ character ของ collection นั้นแล้วก็ชื่อแต่จะเห็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ OpenSea รู้สึกว่าเพิ่งจะอัปเดตนะแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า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 วันไหนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เคยดูของ OpenSea มาก่อนใครทราบก็ฝากบอกที่ใต้คอมเมนต์ด้วยกันนะครับพอดีผมเล่นในส่วนของ paras นะครับของ เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็เลยเข้ามาดูในส่วนของเอ่อแพลตฟอร์มอื่นๆบ้างนะครับในส่วนของ OpenSea เนี่ยผมเห็นคำว่า floor price เห็นไหม ห้าจุดหก Ethereum นะครับนี่ครับ Bored Ape นะครับนี่ของ F นะครับ F เนี่ยก็คือ แปดสิบสาม Ethereum เราสามารถดูได้ตั้งแต่หน้าแรกของการโชว์นะครับในส่วนของบอร์ดเขาเลยนะฮะตรงนี้เป็น Top Collection นะครับ Over นะครับ last seven day นะครับเจ็ด day ของเขาเขาก็จะโชว์ในส่วนของ price นี่สามแลนด์งานคนไทยเรานะครับนะครับ three lander นะฮะนี่นะครับ หนึ่งจุดแปดห้า Ethereum และก็นี่ของ The Snoop Dogg เขาครับ The Doggy นะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า Ethereum คือสิ่งที่เขาโชว์ตรงนี้มันทำให้เรามองแล้วก็ทำให้เราได้กลับมาคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงโชว์ทำไมเขาถึงเอาในส่วนของ floor price ตรงนี้ขึ้นตั้งแต่หน้าแรก เพราะว่าปกติแล้วนะครับในส่วนของคนซื้อนะครับส่วนมากนะส่วนมากนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกคนหรือไม่นะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนหรอกครับแต่ส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะดูราคาขั้นต่ำที่เราจะซื้อได้หรือสำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรเขาก็จะดูในราคาที่เออขั้นต่ำตัวเนี้ยของ collection เนี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้แหละนอกจากแบบซื้อไปสะสมหรือเป็น artist นะครับก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปอีกอย่างหนึ่งแต่อันเนี้ยในมุมมองของการซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือซื้อที่มีงบจำกัดหรือซื้อที่จะกวาดฟอร์นะครับเอาไปทำเป็นแบบลักษณะของวาฬเข้าซื้อผมก็เลยกลับมาดูในส่วนของ paras นะครับคือ paras เนี่ยของ Near Protocol เนี่ยนะครับก็ก็ก็ยังเป็นในส่วนของน้องใหม่ของเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับในส่วนของ paras เนี่ยเอ่อจะพบว่านะครับจะพบว่านะครับ collection ที่ติดอันดับต้นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการบ้านในข้อนี้มาเหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับนี่ครับ Anti Social ครับ F Club เอ่อในส่วนของอันดับเป็นอันดับหนึ่งนะครับส่วน floor price เขาเนี่ย เขาอยู่ที่ ห้าสิบสาม ถามว่าตรงเนี้ย ถามว่าตรงเนี้ยเขาคิดมาก่อนไหมผมผมคิดว่าเขาคิดมาก่อนนะครับนะอันนี้เดาเดาความคิดเขาอีก <laughs> คือเอาเป็นว่าข้อสังเกตเลยกันนะครับข้อสังเกตเนี่ยถามว่าทำไม ตรงเนี้ยเขาทำการบ้านมาเป็น ห้าสิบสามเนี่ยนะครับ floor price ที่เวลา เวลาที่เราเข้ามาดูสิ่งแรกเวลาเราจับงานเราก็จะดูราคาขั้นต่ำที่สุดของ collection นั้นถามว่าทำไมนะครับกดไปดูตรงนี้นะครับชื่อเขา เขาจะแล้วก็กดมาดูดูนี่ครับ collection จึ๊บ นี่นะฮะจะเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยก็ได้มีการวางแผนว่าเออเนี่ย จะมีในส่วนของ collection หลัก นะครับ collection หลักก็คือสมมุติว่ามี สามพันสามร้อยสามสิบสาม ตัวนะครับ คือจะไม่มีอะไรยุ่งเลยนะครับพอจะไม่มีอะไรยุ่งเลยเนี่ย มันจะโชว์ในส่วนราคาขั้นต่ำอยู่ตรงนั้นนะครับนะอย่างข้องอย่างเช่นอันนี้นี่นะครับเขาแยกออกมา เห็นไหมครับ floor price เป็นเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ตรงเนี้ยเป็นในส่วนของ อ่า antisocial F Club นะครับแล้วก็นี่เป็นเอ่อเป็นอะไร Fablet F นะครับก็คงจะเป็นในเงื่อนไขต่างๆของเขาเขาก็แยกออกมานะเขาแยกออกมานะครับแยกออกมา ส่วนอันนี้นะฮะ ตัวหลักนี่ครับเห็นไหมครับห้าสิบเอ็ดนะครับมี สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า ตัว นี่นะครับจาก สามร้อยสามสิบสาม นะครับเขาก็คงเบียดมา ห้าสิบเอ็ด floor price นะครับเวลากดดู activity ห้าสิบสาม ไปแล้วเหรอ อ๋อ ยังไม่มีใครซื้อ นี่ครับ ห้าสิบเอ็ด ส่วนถามว่าทำไม ถึงวิเคราะห์ในมุมนั้นก็คือมาดูอันนี้อีกอันหนึ่งนี่ฮะ เขาแยกออกมาอีกนะเป็น collection ตรงนี้อีกอันหนึ่งจึ๊บนี่นะครับตัว special นะครับสิบห้า ตัวนะครับสิบห้า item เนี่ยนะฮะจะพบว่า ราคาขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งพัน เลย ถ้าราคาขั้นต่ำตรงนี้ หนึ่งพัน ในตัวนี้เป็น special เขาแยกออกมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าไปรวมกับของที่มันอยู่ในราคา ของ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเมื่อคู่เนี่ย collection หลักเนี่ยนะครับมันเหมือนเขาแบ่งอะนะครับนี่เป็น อะไรอะ Honore Honorary นะครับ F ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอะนะแต่ว่าคงมีความพิเศษหรือความที่แบบว่า special ที่เขาแยกหมวดหมู่ออกไว้ ส่วนอันนี้นะครับเห็นไหม Antisocial นะครับ F Club ปุ๊บแยกออกมาอีกอันอีก เขาก็แยกออกมาหมดเลย ถามว่าตรงนี้เขาแยกทำไม ในมุมก็คือไม่ต้องการให้ floor price ของ collection หลักตรงนี้นะครับ ของตัวนี้เลยนะครับของ collection หลักของของเนี่ย collection ของ นี่ครับ เอ เอส เอ ซี นี่ครับ collection เนี้ย นะครับเพี้ยนไป แล้วตรงนี้สามารถที่จะเอาไว้จับเก็งกำไรหรือสะสมหรือสามารถที่จะ มาซื้อมาขายได้อีกนะครับ ไปดูอีก เจ้าหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นอีกผลงานหนึ่งคือ มิสเตอร์ Brown มิสเตอร์ Brown เนี่ยพอดีแกก็เพิ่งออกมา จะเห็นว่าราคาเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด เนียนะครับ ราคามิ้นอยู่ที่ เจ็ด เนียติดดอย <laughs> Floorprice เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาขั้นต่ำอยู่ตรงนี้ มันทำให้เราได้คิดและวางแผนอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ส่วนของ Brown เนี่ยนะฮะ เข้าไปดูในส่วนของโปรเจกต์ของเขาตรงนี้ ชื่อชื่อเขาแล้วก็ collection นี้ Brown เนี่ยเขาก็มีแยกมาเหมือนกันเห็นไหม มิสเตอร์ Brown นะครับ Honorary Collection แน่ มีอะไร มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็แยกไอเทมของเขาออกมา เขาก็แยกไอเทมของเขาออกมา ถามว่าตรงนี้มันมีผิดมีถูกไหม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำในลักษณะไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองประยุกต์ใช้นะครับ ปรับใช้ดูกับของเราดูนะฮะ ผมพาไปดูอีกอันหนึ่งแล้วกันของ Crep นะครับ Crep เอ่อ มันอ่านว่า Crep เลย <laughs> อาจจะอ่านผิด ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เขามีคอลเลคชันอื่นอีกไหม ปึ๊บ น้องลิงที่ปั้นด้วยดินน้ำมัน มีนะ นี่นะครับ สิ่ง อันเนี้ย สิ่งที่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจน อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่ง ลอง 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 ลองดูในมุมมองของการวิเคราะห์ดูนะฮะ นะ แล้วก็ลองปรับใช้ แต่ว่าแล้วแต่เราจะถนัดนะครับ หรือแล้วแต่จุดประสงค์ของเรานะครับ คือ คอลเลคชันนี้คือ คอลเลคชันหลักที่เขาเอาไว้สร้างเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะมีอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัว ซึ่งอันนี้ครบละ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวก็จะซื้อขายราคาขั้นต่ำเนี่ย มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวเนี่ยจะอยู่ใน ในตรงนี้นะครับ เห็นไหม ราคามันก็จะ ยี่สิบห้า สี่สิบ แล้วแต่มันจะดีดไปนู่นไปนี่ไปนั่น แต่ในสิ่งที่ผมได้เห็นนะฮะ เขามีตัวของ Special เห็นไหม Special เนี่ย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มี Edition นะครับ อยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ นั่นคือ หนึ่งร้อย Copy หนึ่งร้อยหนึ่ง Copy ขอโทษที คือมีผู้ถือได้เนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง Copy ตรงเนี้ยเอาไปเล่นอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ เอาไปเล่นอะไรได้อีกเยอะแยะ หมายความว่าอาจจะไปใช้ทำสิทธิ์นู้นสิทธิ์นี้สิทธิ์นั้น หรือเข้าเป็นกลุ่มเข้า Join Club หรือลุ้น Give Away หรือจะมีเอ่อสิทธิ์ในส่วนของการ Raffle หรือจะมีแบบ AirDrop ให้ต่างๆ นานา นู่นนี่นั่น ตรงเนี้ยเขาแยกออกมา เพราะถ้าเขาไม่ได้แยกตรงนี้ออกมาเนี่ย ตรงเนี้ย หนึ่งจุดสอง สมมุตินะฮะ สมมุตินะฮะ สมมุติว่าตัวเนี้ย Edition หนึ่งจุดสอง เนี่ยไปรวมกับตัวของ Collection Collection ตัวนี้นะครับ นั่นคืออะไรนะครับ ถ้าเรามารวมกับ Collection ตัวนี้นะครับ โอ้ ขอโทษที ถ้ามาเอ่มสักครู่ อ่ะ ขอโทษกดผิด ถ้าเขามารวมกับ Collection ตัวนี้ ซึ่งเป็น Collection หลักนี้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้นะฮะ จะเข้ามาแทนราคาของ floor price ที่จะบอก message นี้แหละนะครับ ที่จะบอกคือ message นี้แหละนะครับ ถ้าเราเอา edition ที่เป็น special นะครับ มารวมไว้ตรงนี้เนี่ย floor price เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้มีผิดมีถูกไหม มันไม่มีผิดมันไม่มีถูกนะครับมันมีเรียกว่าข้อดี และก็ข้อเสียแล้วกันนะครับนะในมุมของเราในมุมของผมนะฮะข้อดีของมันเนี่ย นะครับสำหรับคนที่เป็นศิลปินใหม่ๆหรือเป็นศิลปินที่ยังไม่ผ่านการ Verify หรือยังไม่ผ่านการมองเห็นหรือยังไม่ดังนั่นแหละภาษาง่ายๆเลยก็คือยังไม่ดังเนี่ยข้อดีคือบางครั้งเนี่ยเจ้าตัวของ Edition ตรงเนี้ย ที่เขาสร้างกันมากมาไว้ตรงนี้นะครับส่วนมากเนี่ยร้อย Edition เนี่ยเพื่อเปิดการมองเห็นในส่วนของการโฆษณาเพื่อเปิดการมองเห็นให้คนเข้ามาเห็นชั้นกดเข้ารับไปฟรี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  แต่ในข้อดีตรงนี้เนี่ยอนาคตถ้าดังขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับมันแล้วแต่มุมมองอะนะ ในมุมมองถ้าเป็นข้อเสียเนี่ยถ้าเรื่องของราคานะครับตรง floor price ตรงนี้มันก็จะเสียไปนะครับก็คือ มันจะไปยึด ตัว edition ซึ่งตัว edition ตรงนี้ เท่าที่ผมดูมานะครับยังไม่ edition ที่เยอะๆที่สุดนะครับที่แบบว่าร้อย copy ขึ้นไปหรือสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ย ยังไม่เคยแซงยังไม่เคยมีแซงตัวตัว edition เดียวนะครับถ้ามันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับแน่นอนว่าราคา floor price ตรงนี้นะครับมันจะ มันจะถูกดึงไปนะครับนะมันก็จะมีข้อดีคือเป็นการโฆษณาข้อเสียเนี่ยก็คืออาจจะถ้าเรื่องราคาในอนาคตเนี่ยเราแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แต่จริงๆมันมีเทคนิคอยู่นะเดี๋ยวลองแชร์กันดูนะครับเดี๋ยวอาจจะทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งก็เผื่อบางคนบอกเฮ้ยเราทำอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้ได้ไหมมันมี way ออกหมดแหละนะครับแต่ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านอันนี้ในมุมมองของของของผมที่จะมาแชร์กันนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ดูดูแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านได้ดีอยู่ส่วนคนที่ทำไปแล้วหรือว่าฉันเอา Edition ร้อยหรือรวมกับในส่วนของ Edition หลักอะไรเนี่ยมันไม่มีผิดมันไม่มีถูกครับวันนี้เรามามาแชร์ในส่วนของ เออทำไมเว็บใหญ่อย่าง OpenSea นะครับเขาถึงใช้ floor price นำหน้าเลยเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะลอง นำไปประยุกต์ลองไปปรับใช้กันดูนะครับกับกับกับผลงานกับการของเราหรือการจับจับงานของเรานะครับลองมาดูตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับอย่างของตัวตัวนี้นะครับผมเคยไปจับงานมา โอ้ยาวเลยเป็นตัวของหมีเนี่ยฮะจะเห็นว่านะฮะ คือเขามีตัว Special Card มานะครับ แล้วก่อนหน้านี้มันไม่มี Special Card มันขายค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในมุมมองของผมที่ผมไปจับงานเข้ามานะ คือพอเขาแทรกตัว Special Card มาเนี่ยคือที่แรกเนี่ยคนแย่งแย่งกดกันเยอะแยะเลยราคาเนี่ยสองเนียสามเนียนะครับตั้งแต่สี่เนียห้าเนียเนี่ย เยอะแยะมากมายราคาตัวเดียวๆเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของโปรเจกต์ของเขาด้วยต่างๆนานานะครับแต่ตอนนั้นมันยังไม่มี Special นะมันยัง real ๆอยู่นะครับ พอมันมี Special เข้ามาเนี่ย สะดุดอยู่เหมือนกันนะนะครับสะดุดอยู่นะพอมี Special มาเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับเนี่ยหนึ่ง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 และหลังจากนั้นคือลงลงละศูนย์มั่งศูนย์จุดเจ็ดละเพราะอะไรนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วลงดิ่งหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวลาคนดูในส่วนของการพิจารณาเข้าซื้อเนี่ยก็จะมาดูเหล่านี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ มันดิ่งหมดเลยนะฮะดิ่งไปจนถึงไหนครับดิ่งไปจนนี่เลยนะครับ ราคา floor price อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า นั่นคือตัวของ Special แน่นอน ถามว่าทำไมถึงรู้ได้ก็กดเข้าไปดู Special Card ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูตรง Owner นี่นะครับ ราคาเนี่ยมันน่าจะมีตัวไหนสักตัวหนึ่งที่ตั้งราคาต่ำไว้สุดนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า ไหมอืม ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า ไม่มีในนี้เหรอ อ่า ปกติ เอาแก burn ไปแล้วเหรอ Collection มันน่าจะอยู่ในนี้นะ แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ตรงช่วงไหนนะครับ อืม แล้วก็เปิดขั้นต่ำดูสิ ฟิลเตอร์ดูได้นะครับ low ศูนย์จุดสามเก้า ปุ๊บ เอ่อ อ้าว เขา burn ออกไปแล้วเหรอ ไม่แน่ใจนะ อ่า นี่ไง นี่ อ๋อ เอ้ย ตอนนี้ อันนี้เป็นเคสแรกเหมือนกันที่เพิ่งเห็น ราคา <laughs> ก็ ก็แสดงว่าราคาของตัว Edition เดียวเนี่ย บางครั้งก็ไม่ใช่เสมอไปเหมือนกันนะ ว่าจะไม่ต่ำกว่าตัวหลายๆ Edition อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย แปลกๆอยู่นะฮะ คือ เอ่อ Edition สามสิบสาม Edition เนี่ยนะครับ อยู่ที่หนึ่งนะครับ ส่วน Edition เดียวเนี่ย ที่เป็น Copy เดียวเนี่ย อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นะ ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็เลยกำลังไปหาเจ้าตัวของ Special ตัวนั้น นี่ไง สามสิบสี่ อ๋อ เพราะมันมีด้วยหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะ อืม แต่จริงๆแล้วตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นผลก็คือเนี่ย พวก Edition ที่เขาใส่มาทีหลังอะ่ะ เขามาใส่ใน Collection เนี้ยนะครับ ราคาของตัวนี้เพี้ยนหมดเลยนะครับ คืออันนี้อาจจะเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งนะครับนะ ถ้าในเรื่องของราคานะครับของ floor price นะครับ เพิ่งเจอของแกพอดีเปิดมายกตัวอย่างผมก็หาดู เอ้ย ก็แสดงว่าเหล่านี้คือเหมือนจะขาดทุนนะครับ หรือต้องการปล่อยแล้วแหละ เขาไปจับมาเท่าไหร่ จับมา หนึ่งจุดห้า นะครับ คือขาย หนึ่งจุดสาม ไม่ออก ก็ยอมปล่อยขาดทุนเลย เอาทุนคืนดีกว่า อาจจะจับมาหลายตัว อะไรประมาณนี้ แล้วแต่แผนของแต่ละคน แต่เพิ่งเห็นนะ ว่ามีการขายต่ำกว่าในส่วนของก๊อป หลายๆ copy นะครับ ก็มีตัวอย่างแล้ว พอดีเปิดมาเจอพอดีเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันไม่มีผิด มันไม่มีถูกนะครับ มันแล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วก็รู้แล้วแต่ว่าแผนของเราเนี่ยจะไปในแผนไหนนะครับ แต่ว่าในส่วนของเอ่อพี่ใหญ่นะครับ เขาก็มีมุมมองมุมมองหนึ่ง หรือนักลงทุนหลายๆคนเนี่ย เขาก็มีมุมมองมุมมองหนึ่ง เวลาเข้ามาเนี่ย ตัวผมเองแล้วกัน ผมยกตัวอย่างของผมแล้วกันนะครับ ผมเองก็มองในส่วนของ floor price เหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้มองในส่วนของราคาของ floor price ด้วยหรือเปล่านะครับ ในส่วนของการเข้าซื้อนะครับ นะ ก็แล้วแต่วันนี้มาแชร์กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ